สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจางวังกรคุณหมอพริตตี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีคำถามนะคะจากคุณผู้ชายท่านหนึ่งค่ะถามมาว่าอยากทราบค่ะว่ามีวิธีที่จะไม่คาดหวังกับความรักได้ไหมนะคะมีวิธีใดที่เราจะไม่คาดหวังกับความรักได้ไหมนะคะแล้วก็มีอีกหลายประเด็นเลยที่น่าสนใจใครอยากรู้ติดตามหมอดาวนะคะ คำถามนะคะก็คือคำถามจากทางบ้านนะคะเป็นคุณผู้ชายถามมาว่ามีวิธีที่ไม่คาดหวังกับความรักไหมการตอบในครั้งนี้นะคะหมอดาวต้องบอกว่าใช้นะคะทั้งประสบการณ์นะคะในชีวิตด้วยรวมถึงสิ่งที่หมอดาวเนี่ยได้เรียนมาในสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะมาตอบท่านเพราะอะไรคะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยหมอดาวอยากให้ท่านเนี่ยได้คำตอบที่กลับไปแล้วท่านก็มีหลักการบางอย่างแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของท่านเองเนาะอ่ะคราวนี้ค่ะกลับมาที่คำถามนะคะคำถามนี้ก็คือมีวิธีไม่คาดหวังกับความรักไหมเราต้องแยกก่อนค่ะถ้าในทางศาสตร์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ย ตั้งแต่ที่หมอดาวเริ่มเรียนมาเลยนะคะอาจารย์ของหมอเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยแยกก่อนว่าเวลาที่เราเจอคนคนหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เขาแสดงออกออกมาเนี่ยมันคืออะไรนะคะมันจะเป็นเรื่องของไอเดียความคิดหรือว่าเป็น feeling ความรู้สึกนะคะหรือว่าเป็นฟังก์ชันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงสิ่งที่เราทำอยู่ได้จริงนะคะและสุดท้ายค่ะคือ expectation คือความคาดหวังดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ถามเนี่ยต้องแยกก่อนนะคะก็คือว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเนี่ยรักเขาเนี่ยคำว่ารักตรงจุดนี้มันคือ feeling หรือเปล่านะคะมันคือ feeling ที่เราเนี่ยไปเห็นไปรู้จักเขาโอ้โหชอบจังเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าตาบุคลิกท่าทางการศึกษานู่นนี่นั่นอ่ะพอชอบแล้วเกิดความรับรู้แล้วเนี่ยแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นมา เมื่อเกิดความรู้สึกขึ้นมานี่แหละค่ะคือ feeling นะคะแล้วเมื่อ feeling ที่ชอบตรงจุดเนี้ยนะคะรักชอบอะไรก็ตามแล้วมันเหนี่ยวนำไปสู่ความคาดหวังดังนั้นคุณต้องแยกแยะค่ะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ในหลายๆครั้งค่ะเราไปเห็นภาพอ่ะสมมติว่าอย่างหมอดาวเนี่ยไปเห็นภาพของดาราท่านหนึ่งหรือว่าโอ้เป็นแบบบุคคลมีชื่อเสียงท่านหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วหมอดาวรู้สึกรู้ละรู้จักละอ่ารู้จักเรียนรู้ว่าโอ้คนนี้บุคลิกอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้มีความคิดแบบนี้มีอะไรนั่นไลฟ์สไตล์อ่าปรากฏเรารู้สึกชอบ รู้สึกคลั่งไคล้รู้สึกปลื้มมันก็คือแค่นั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เรารู้สึกอยากรู้จักแหมถ้าได้คบเป็นเพื่อนอ่ะเป็นแฟนเลยยิ่งดีนะนี่ค่ะมันเป็นอีกกล่องหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกแยะง่ายๆค่ะสี่กล่องคือไอเดียความคิดนะคะ feeling ความรู้สึกนะคะฟังก์ชันนะคะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเป็นจริงและ expectation คือความคาดหวังต่อนะคะคราวนี้ เขาถามว่ามีวิธีไม่คาดหวังจากความรักไหมแสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชายท่านนี้ก็คือเขาเกิด feeling และเขาเกิด expectation ละคราวนี้ทำไมเขาเกิดเขาบอกว่าผมมีปัญหาหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเราไม่เคยคุยกับเขาจะคาดหวังมันก็แปลกแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะหมอดาวตอบไปแล้วเนาะถึงแม้เราไม่เคยคุยแต่เราได้รับรู้และเกิดความรู้สึกแล้วมันย่อมเกิดความคาดหวังได้อ่ะดังนั้นของคุณเนี่ยคนนี้เขาบอกว่า พอส่วนใหญ่เนี่ยแต่ส่วนใหญ่มักจะได้มีโอกาสคุยแล้วการคุยนั้นมันรู้สึกดีด้วยสิแสดงว่าอะไรคะแสดงว่าคุณมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยคุณก็เลยโอเคเกิดความคาดหวังด้วยถูกไหมคะอ่ะแล้วก็การคุยเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ชวนคุยลื่นไหลดีอ่ะแต่อยู่ๆเขาก็ไม่ตอบเราอันนี้หมายถึงแชทออนไลน์นะครับไม่ตอบเพราะไม่อ่านทำให้รู้สึกไม่อยากคาดหวังแต่มันทำได้ยากจังแล้วก็จบกันแค่นี้นะคะจบแค่นี้ก็คือในบทสนทนาเนี่ยหมอก็ตอบเข้าไปว่าขอบคุณสำหรับความเชื่อมั่นที่มีต่อหมอและคิดว่าหมอจะช่วยตอบคำถามนี้ให้คุณได้นะคะในเรื่องความรักเนี่ยไม่มีตำราโรงเรียนไหนสอนชัดเจนจริงๆค่ะแต่มีผลต่อชีวิตของพวกเราเป็นอย่างมากถูกไหมบางคนมีความรักดีๆชีวิตรุ่งพุ่งเลยอ่ะคราวนี้กลับมาอีกนิดนึงค่ะอันนี้อยู่ๆเขาไม่ตอบเราไม่ตอบเพราะไม่อ่านอ่ะทำให้รู้สึกไม่อยากคาดหวังจริงๆเขารู้แล้วว่าสุภาพสตรีน่าจะเป็นสุภาพสตรีนะคะที่คือผู้ชายคุณผู้ชายคนนี้เขามาถามหมอดาว inbox มาถามอ่ะในแฟนเพจ Facebook อกหักมารักกับหมอนะแล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงเนาะเออ เราเอาเดี๋ยวนี้เรามีหลายเพศอ่ะกลับมากลับมาก็คือว่าเหมือนกับเขาอ่านและไม่ตอบจริงๆแล้วหมอบอกเลยค่ะวิธีในการปฏิเสธ อย่าลืมนะคะการที่ไม่ตอบรับก็คือหนทางในการปฏิเสธอย่างหนึ่งที่ละมุนละม่อมเพราะอะไรเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่รู้จะปฏิเสธก็คือตอบ no อาจจะไม่ใช่วิถีของเขาหรือเขาอาจจะอยากรักษาหน้าตารักษาสถานภาพไม่อยากให้ให้ฝ่ายที่โดนปฏิเสธเนี่ยรู้สึกเกลียดรังเกียจเขาเขาก็อาจจะเลือกที่จะเพิกเฉยหรือเขามองแล้ววิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะการปฏิเสธเนี่ยมันมีหลายวิธีค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือการเงียบหายไปเฉยๆซึ่งอาจจะไม่ตรงใจกับผู้ที่เฝ้ารออยู่ผู้ที่รอคำตอบอยู่หลายท่านบอกว่า ปฏิเสธฉันไปเลยบอก say no ไปเลยดีกว่า แต่แน่ใจเหรอคะว่าคุณโดน say no ไปเลยคุณจะไม่เสีย self ดังนั้นค่ะไม่ว่าเขาจะเลือกใช้วิธีไหนในการปฏิเสธคุณแต่เขาปฏิเสธคุณ อ่ะเมื่อเขาปฏิเสธคุณแล้วมันเป็นเรื่องของเขาคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลว่าเขาปฏิเสธคุณเพราะอะไรแต่คุณกลับมาดูที่ตัวเองค่ะว่าตอนนี้ คุณรู้จัก รู้สึกชอบมีความคาดหวัง แต่ วันหนึ่งคุณก็พบว่าความคาดหวังเนี้ย มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวัง ความคาดหวังไม่ผิดค่ะ แต่ความคาดหวังมันก็แบ่งเป็นสเกลอีกว่าเป็นความคาดหวังที่ใกล้เคียงความเป็นจริง หรือห่างไกลความเป็นจริง วันนี้คุณรู้แล้วว่าความคาดหวังของคุณเนี่ยมันเริ่มห่างไกลความเป็นจริงแล้ว คุณเริ่มรู้สึกผิดหวัง อ่า เพราะเขาปฏิเสธโดยที่เขาไม่ตอบคุณ เขาเลือกใช้วิธีนั้น อ่า คุณก็ต้องกลับมาว่า คุณก็ต้องมา set point ของคุณใหม่ว่า โอเค ครั้งนี้ถ้ายังรู้สึกชอบอยู่ แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าถ้าคุณคาดหวังต่อไป มันอาจจะหมอเชื่อว่าอาจจะมันใกล้ไม่ใกล้เคียงความเป็นจริง อ่ะ แต่ในครั้งต่อไปที่คุณจะมีชีวิตต่อไป ถ้าคุณไปรู้จัก ไปชอบแล้วเกิดความคาดหวังใครคนใดคนหนึ่ง คุณก็มีโอกาสที่ความหวังนั้นอาจจะใกล้เคียงความเป็นจริงที่จะเกิด หรือผิดหวังก็คือไม่ใกล้เคียงเลย โอเค นึกออกไหม แยกมันทีละกล่องทีละก้อนเนาะ แล้วก็กลับมาดูที่ตัวเอง กลับมาประเมินตนเอง ดีที่สุด ส่วนในแง่ของเขาถ้าโชคดีที่คุณได้รู้เหตุผลจากปากเจ้าตัวหรืออะไรก็ตาม อันนั้นก็ถือว่าโชคดีไป แต่หมออยากให้พวกเราย้อนกลับมาดูแลตัวเอง ประเมินตัวเองโดยความเป็นจริงนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันค่ะ ความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ ทำให้เกิดความเมตตาจิต ทำให้เกิดความสุขนะคะ ขอให้พวกเราผ่านมันไปด้วยดี ไม่ว่าถ้าคุณจะเจออุปสรรคความรักไหนนะคะ วันนี้คุณหมอพริตตี้ แพทย์หญิงชฎาจามังกร ในอกหักมารักกับหมอต้องไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ